สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube เก่งก่อนเกมทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล 7 คู่เน้นๆ กับจารย์แปง ประจำวันจันทร์ที่ 2 กันยายนครับ แม้ว่าวันนี้นะครับลีกใหญ่นะครับจะพักเบรกทีมชาติกันไปนะครับ แต่ก็ยังคงมีลีกรองลงสนามกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งเซกุนดาสเปนนะครับลีกทูอังกฤษนะครับเดนมาร์กดิวิชั่น 1 นอร์เวย์ดิวิชั่น 2 นะครับรวมไปถึงโรมาเนียซูเปอร์ลีกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะหยิบยกมาวิจารณ์กันแบบเน้นๆในวันนี้ครับและก่อนจะไปวิเคราะห์กันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการผลิตผลงานดีๆต่อไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษกันอีกแล้วนะครับแจกเสื้อฟุตบอลนะครับเพื่อนๆก็สามารถร่วมทายสกอร์มาได้นะครับในคู่ระหว่างเออิบาจะพบกับเลบันเต้ว่าจะจบกันที่ผลเท่าไหร่นะครับก็สามารถพิมพ์มาได้เลยใต้คอมเมนต์นี้ครับมาว่ากันเลยนะครับที่คู่แรกของเราในวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเซกุนดาสเปนนะครับเออิบาจะเปิดบ้านรับการเป็นของเลบันเต้ครับทั้ง2ทีมเนี่ยลงสนามมาแล้วคนละ2นัดนะครับผมทางเออิบายังไม่แพ้ใครนะครับนัดแรกเนี่ยชนะมาได้1-0นะครับส่วนนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปเสมอกับราซิ่งซาตาแดมา2-2ครับขณะที่ทางเลบันเต้นะครับก็เก็บได้4แต้มเช่นกันนะครับนัดแรกเนี่ยบุกไปชนะสปอร์ติ้งกีคอนได้2-1ก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับกาดิสไปที่1-1ครับสถิติการเจอกันนะครับ5เกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเสมอกัน4เกมนะครับผมแล้วก็เออีบาชนะได้1เกมนะครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับเสมอกันไปที่2-2ครับความพร้อมในวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมทางเออีบานะครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับแต่ว่าทางเลบันเต้เนี่ยจะไล่บิเซนเต้อีบอราที่เดี้ยงอยู่เพียงคนเดียวครับขณะที่การจัดทัพนะครับผมเออีบาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับแนวรับมีคาบี้มอนเตโรกับมานูเฮนันโดนะครับยืนเป็นคู่เซนเตอร์ส่วนแดนกลางนะครับใช้ไอตออัลดาโซโรนะครับคุมเกมกับอูไนบิเซนดอร์นะครับและหน้าเป้าเนี่ยส่งฮวนกาลอสอาเรนานะครับในการไล่ล่าตะข่ายครับขณะที่ทางฝั่งไอ้ค้างคาวน้อยนะครับเลบันเต้จะมาในระบบเดียวกันนะครับเกมรับวางอูไนเอลกาซาเบลนะครับเป็นปราการหลักส่วนแผงมิดฟิลด์นะครับมีโอริโอเรนะครับโคชิลาวิลี่นะครับและก็เซอร์จี้โลซาโนประสานงานนะครับช่วยศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโคเซ่หลุยโมราเลสในการทำประตูครับโดยเรทเกมนี้นะครับอยู่ที่ราคานะครับเจ้าถิ่นอย่างเออีบาเป็นต่ออยู่ 0.5 ครับก็ตามฟอร์มนะครับเพราะว่าเออีบาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การเจอกันในบ้านของเออีบา2หนหลังเนี่ยทางเลบันเต้ไม่สามารถมาเอาชนะได้เลยนะครับโดยเป็นการแพ้1และก็เสมออีก1ครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมมองไปทางฝั่งเจ้าถิ่นเออีบานะครับราคา 0.5 เนี่ยมันเหมือนโยนหัวก้อยนะครับมันจะออกหน้าไหนก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น 0.5 ที่น้ำล้นๆเลยนะครับสำหรับทางเออีบาผมมองว่ามีโอกาสนะจากสถิติแล้วน่าจะเฉือนได้ครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้อยู่ที่ 2.5 นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เนี่ยเวลาพบกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะยิงกันเยอะนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเจอกัน2เกมนะครับเสมอกัน 2-2 แล้วก็อีกนัดหนึ่งเนี่ยเอบาชนะ3-1ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสนะครับที่จะมองบนได้คู่นี้เชียร์ได้นะครับทั้งต่อและมองบนครับส่วนคู่ต่อมานะครับในเวลา 2:30 นะครับศึกเซกุนด้าเช่นกันนะครับจะเป็นทางเอลเช่นะครับเปิดบ้านรับการมาของกอร์โดบานะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเอลเช่นะครับปีนี้ออกสตาร์ทได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้มา2เกมรวดนะครับแล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ทางอัลบาเซเต้มา0-1ครับขณะที่ทางกอร์โดบานะครับผลงานก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนะครับเล่นมา2นัดยังไม่ชนะใครนะครับเป็นการแพ้1และก็เสมอ1นะครับโดยเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับบูโกสไปที่2-2ครับส่วนสถิติการเจอกันนะครับต้องบอกว่าเอลเช่เนี่ยเพิ่งตกชั้นมาจากทางลาลิก้านะครับผมแล้วก็หนล่าสุดที่เจอกับทางกอร์โดบาเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี 2019 เลยทีเดียวนะครับในศึกเซกุนด้าซึ่งปีนั้นเนี่ยเป็นทางเอลเช่นะที่ไม่แพ้กอร์โดบาเลยนะครับชนะได้1เกมในบ้านนะครับแล้วก็บุกไปเสมอกอร์โดบา1-1ครับส่วนการเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางกอร์โดบานะที่ดูดีกว่านะครับชนะได้2เกมนะครับผมเสมอไป2เกมแล้วก็แพ้ไป1เท่านั้นนะครับความพร้อมในวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับจะไร้กาลอสเครกกับราอูกูตีนะครับขณะที่กอร์โดบานะครับจะไม่มีอาเรียนลาเปนยาที่ติดโทษแบนครับขณะที่การจัดทัพนะครับผมเจ้าถิ่นจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับมีมาริโอกัสปานะครับอดีตดาวเตะบียาร์เรอัลยืนเซนเตอร์แบ็กในแดนกลางนะครับจะใช้นิโคลัสกาโตคุมเกมนะครับและคู่หน้าเนี่ยวางโรดิโกเมโดซ่ากับล่าตะข่ายกับออสการ์ปลาโนครับส่วนทางกอร์โดบานะครับจะเล่นในแผน 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าส่งนิโคลายโอโบสกี้นะครับศูนย์หน้ารัสเซียเนี่ยลงล่าตะข่ายนะครับโดยมีอาดิสันนะครับจาโคโบกอนซาเลสและก็คริสเตียนคาราเซโดทำเกมสนับสนุนนะครับส่วนแผงหลังนะครับวางโคเซ่มาติเนสเป็นประการด่านสุดท้ายครับโดยเรทเกมนี้นะครับเป็นทางเจ้าถิ่นนะครับเอลเช่ต่ออยู่ที่ราคา 0.5 ต้องบอกเลยว่าแพงไปหน่อยนะครับสำหรับฟอร์มที่การแพ้มา2เกมแรกเนี่ยแต่ก็แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเอลเช่เนี่ยเพิ่งร่วงตกชั้นมานะครับแล้วก็ดีกรีเนี่ยอะไรดูดีกว่าแน่ๆนะครับแต่ว่า ผลงานใน2เกมแรกก็มันก็บ่งชี้อยู่แล้วนะครับเจอกับโอสกานะครับเจอกับอัลบาเซเต้ซึ่งก็ไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งอะไรพวกเขายังแพ้ได้นะครับวันนี้มาเจอกับกอนโดบ้าผมมองว่างานหนักแน่ๆนะครับผมแล้วก็สถิติอย่างที่บอกไปนะครับในการเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ย ทางกอร์โดบ้าเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้นะครับแนะนำนะครับวัดใจอยู่รองทางกอร์โดบ้าไว้ดีกว่าไม่น่าผิดหวังครับ ส่วนสูงต่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2.25 คู่นี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าจากสถิติเนี่ย5เกมหลังเนี่ยมียิงทะลุกันเกิน2ประตูเนี่ยไปที่3ประตูเนี่ยแค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้แนะนำวางที่ต่ำไว้ครับ คู่ต่อมานะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับไปที่ฟุตบอลลีกทูอังกฤษนะครับก็มี 1 คู่ลงสนามในเวลาตี 2ตรงนะครับซาฟอร์ดซิตี้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิลตันคีนดอนครับโดยผลงานของทางซาฟอร์ดซิตี้ใน5เกมหลังสุดนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการแพ้ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับเชสเตอร์ฟิลด์1-1ครับขณะที่ทางมิลตันคีนดอนนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยผลงานไม่ดีเช่นกันนะครับผมชนะได้นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเกมล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะคาสไลน์มาได้3-0ครับโดยสถิติการเจอกันนะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยพบกันมาแค่เพียง 2 นัดเท่านั้นเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับโดยเป็นทางมิลตันคีนดอนนะครับที่ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับผมโดยเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้ถึง3-1ครับส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับจะไม่มีเกอร์ติสทิวนะครับที่ติดโทษแบนหลังโดนใบแดงไล่ออกในเกมล่าสุดนะครับแต่ข่าวดีนะครับก็จะได้แมทธิวลัตนะครับกับไรอันวัตสันเนี่ยฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกครับส่วนทางเอ็มเคนดอนนะครับจะไม่มีแมตต์เดนนิสนะครับแล้วก็โจนาธานเลโก้ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านะครับรวมไปถึงทางลุคออกฟอร์ดนะครับกองหลังตัวเก่งที่เดี้ยงเพิ่มมาจากเกมล่าสุดนั่นเองครับส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นจะไม่มีเคอร์ติสทิวนะครับที่ติดโทษแบนนะครับแต่ก็มีข่าวดีนะเมื่อจะได้แมทธิวลันนะครับกับไรอันวัตสันฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกครับส่วนทางเอ็มเคนดอนนะครับจะไร้แมตต์เดนิสและก็โจนาธานเลโก้ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนนะครับรวมไปถึงทางลุคออกฟอร์ดนะครับกองหลังตัวเก่งเนี่ยที่เดี้ยงเพิ่มมาจากเกมล่าสุดครับส่วนการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นวันนี้ปรับแน่ๆ1ตำแหน่งนะครับในแนวรับจะเป็นแดเนียลเชสเตอร์นะครับลงแทนที่เคอร์ติสทิวนะครับขณะที่ทางแดนกลางนะมีเบนวูดเบิร์นนะครับอดีตเด็กปั้นหงแดงเนี่ยรับหน้าที่บัญชาเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นโคสต็อกตันนะครับในการไล่ล่าตะข่ายครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมลงเล่นนะครับเพราะว่าทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับหน้าเป้าจะเป็นคาร์ลัมแฮนดริกนะครับศูนย์หน้าสกอตแลนด์ลงล่าตะข่ายแดนกลางมีอเล็กซานเดอร์กิสบี้นะครับกับสตีเฟนเวียทำเกมร่วมกันและก็แนวรับเนี่ยจะเป็นลอเล็กซ์แม็กควายนะครับเป็นแกนหลักเลยนะครับโดยเรทเกมนี้นะครับเป็นทางฝั่งมิลตันคีนที่บุกมาต่อกว่าราคาปอปอก็ถือว่าตามฟอร์มนะครับตามผลงานได้เลยนะครับว่าซาฟอร์ดเนี่ยผลงานย่ำแย่มากๆนะครับแล้วก็มิลตันคีนเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งปลดล็อกกลับมาชนะได้เป็นหนแรกในรอบ 5 เกมเนี่ยผมเลยมองว่าเรื่องของความมั่นใจเนี่ยทางฝั่งทีมเยือนดูดีกว่ามากๆด้วยนะครับบวกกับนะครับสถิตินะครับในการเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วที่มิลตันคีนเนี่ยเอาชนะได้ทั้งไปและกลับผมเลยมองว่าวันนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทีมเยือนในการบุกมาคว้า 3 แต้มวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่ทางมิลตันคีนคว้า 3 แต้มครับราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 2.75 นะครับซึ่งมองจากเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่คู่นี้เนี่ยจะยิงกันได้เยอะนะครับก็วันนี้นะครับแนะนำเลยนะครับวางที่ต่อแล้วก็บวกสูงไว้ด้วยที่ 2.75 หรือว่า 2.5 ตามสบายได้เลยครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับวันนี้มีลงสนาม 2 คู่นะครับเราไปกันที่คู่เร็ววันก่อนเลยนะครับ5ทุ่มตรงนะครับจะเป็นยูนิเรียนะครับโซบอเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของกอเรียบลูซัวครับโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยยูนิเรียเนี่ยแพ้ไป 4 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับโดยเกมที่แล้วเนี่ยบุกไปแพ้นะครับทีมจากลีกา2มา0-1ครับขณะที่ทางบูซัวก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยไม่สามารถที่จะเจอชัยชนะได้เลยนะครับโดยเกมล่าสุดก็ไปแพ้นะครับจุดโทษมาในฟุตบอลโรมาเนียคัพเช่นกันครับสถิติการเจอกันนะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาทั้งคู่นะครับแล้วก็การพบกันในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นทางบูซัวที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ 1 เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมนะครับและสถิติ 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางบูซัวนะที่เอาชนะได้ 3 นัดและก็เสมอกันไปอีก 2 นัดครับขณะที่ความพร้อมในวันนี้นะครับผมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับจากทั้ง 2 ฝั่งนะครับโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับยูนิเรียจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับเนี่ยจะมีทางดิเมตอฟนะครับเปโตลอฟนะครับจับคู่กับทางมาริอุสนะครับอันโตชินะครับในแดนกลางนะครับผมจะมีทางโอลิเวดูนะครับเปรูนี่นะครับแล้วก็ทาง อีราโรเปสนะครับเดินเกมร่วมกันแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นเซกูกามาร่ารับหน้าที่ล่าตะข่ายครับส่วนทางบูซัวนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยแนวรับนะครับจะมีตูด้าเป็นปราการหลักนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยจะมีตาวาเรสนะครับเดินเกมร่วมกับทางบูเดชูนะครับแล้วก็คาดาจิล่านะครับแล้วก็หน้าเป้านะฮะจะเป็นทางริคาโดมาตอสรับหน้าที่ครับโดยเรทเกมนี้นะครับเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับอย่างยูนิเรียเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ก็งงเหมือนกันเอาอะไรมาต่อนะครับฟอร์มก็ไม่ได้จะดีเลยแล้วก็สถิติเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรองนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2.25 ซึ่งลีกโรมาเนียเนี่ยผมจะบอกเสมอนะครับว่าไม่แนะนำเด็ดขาดเลยให้เล่นสกอร์สูงนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะจบสูงเนี่ยใน 1 สัปดาห์เนี่ยมีเตะ 10 คู่เนี่ยจบสูงจะอยู่ที่ประมาณแค่ 2-3 คู่เท่านั้นนะครับซึ่งคู่นี้ผมมองจากเรทแล้วเนี่ยโอกาสยิงกันเยอะมีน้อยมากๆด้วยนะครับผมแล้วก็ทางบูเซานะครับเวลาเจอกับทางยูเนเรียเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างถูกชะตาในช่วงหลัง 5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่ทางเจ้าถิ่นเนี่ยจะชนะได้เนี่ยผมมองว่ายากนะครับผมและบวกกับฟอร์มที่แบบบูด้วยกันทั้ง2ทีมเนี่ยคู่นี้เนี่ยมีโอกาสจบที่เสมอกันค่อนข้างสูงทายสกอร์ไว้เลยนะครับที่1-1หรือว่า0-0ครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับลงสนามกันในเวลา 1:30 นะครับยูนิเวอร์ซิตัสครูซนะครับจะเปิดบ้านรับการมาของดินาโมบูคาเรสต์ครับโดยผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับทาง Universitas Cluj เนี่ยแข่งในลีกมา 7 เกมนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บได้ 15 แต้มเป็นรองจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้นะครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยไปพลาดท่านะครับผมแพ้บูเซานะครับมาเตลูบูเซานะครับทีมจากลีกา2เนี่ยไป0-1ตกรอบฟุตบอลโรมาเนียครับอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับส่วนทางดินาโมบูคาเรสต์นะครับผลงานก็อยู่ในช่วงยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับผมหลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะวอลุนตารีมาได้0-1ในฟุตบอลโรมาเนียครับนะครับผมและก็ที่สำคัญเนี่ยในลีกปีนี้ แข่งมา 7 เกมพวกเขาพ่ายไปเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นครับสถิติเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับผมต้องบอกเลยว่าทาง Universitas Cluj เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะได้ 2 เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป 3 นัดนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกันไปที่3-3 นั่นเองครับส่วนการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับแนวรับจะมีลูคัสมาซาโอโรนะครับจับคู่กับยูเรียนคริสเตียนนะครับเป็นคู่เซนเตอร์นะครับแดนกลางนะครับมีโอดิวิดูนะครับโปเปสคูโอวิดิวิดูบิชและก็เดนิสนิสเตอร์นะครับเดินเกมร่วมกันส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นวาดิสลาบลานูต้าล่าตะข่ายครับส่วนทีมเยือนนะครับผมจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมแดนหน้านะครับผมจะใช้อาริสนะครับเซมานีฮาคิมอับดุลลาและก็อังเดรบานีในการเข้าทำนะครับขณะที่แผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งเอ็ดดี้กานาโฮโรนะครับคุมเกมและแนวรับเป็นเคนเนดีโบเตงนะครับรับหน้าที่นะครับบัญชาเกมในวันนี้ครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับยูนิเวอร์ซิตัสครูซนะเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ก็ต้องบอกนะครับว่าจาก 7 เกมลานะครับยังไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ผลงานในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าพลาด 3 แต้มได้นะครับผมแล้วก็วันนี้ถ้าพวกเขาชนะเนี่ยก็จะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยกำลังใจล้นเหลือนะครับส่วนทางดินโมบูคาเรสต์นะครับอย่างที่บอกไปสถิติเจอกับทางเจ้าถิ่นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังๆมาเนี่ยแม้ว่าจะไม่แพ้ก็จริงนะครับแต่ก็หนักไปทางเสมอเป็นส่วนใหญ่ผมเลยมองว่าวันนี้เนี่ยโอกาสยากนะครับผมที่จะบุกมาชนะได้หรือว่ายันเสมอไหวนะครับวันนี้เชียร์ได้นะครับที่ทาง Universitas Cluj นะครับคว้า 3 แต้มขึ้นจ่าฝูงแน่นอนครับส่วนเรทสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ยเหมือนกับคู่แรกเลยนะครับอยู่ที่ราคา 2.25 นะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่น่าตามเช่นกันนะครับก็ลีกโรมาเนียซูเปอร์ลีกเนี่ยข้ามได้ข้ามไปดีกว่านะครับอย่าไปเล่นอย่าไปเสี่ยงกับเขาเลยนะครับที่ราคาสูงต่ำแล้วก็ บอลโรมาเนียเนี่ยชอบเปิดราคามาแปลกๆแบบนี้เป็นประจำนะครับโอกาสที่จะสูงก็มีแหละแต่อย่างที่บอกไปนะครับเลี่ยงดีกว่านะครับอ่ะวันนี้นะครับทั้ง2คู่นะครับผมแนะนำเชียร์ที่ทางบูเซาแล้วก็คู่นี้นะครับเชียร์ที่ยูนิเวอร์ซิตัสครูซแบบเน้นๆได้เลยครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่เดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างโฮโบนะครับจะเปิดบ้านรับการของ B93 โคเปนเฮเกนครับโดยฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมโฮโบเนี่ยเพิ่งไปพลาดท่านะครับแพ้โอเดนเซ่มา0-3นะครับโอเดนเซ่เนี่ยก็เป็นทีมของนิโคลัสมิเกลสันนะครับแบ็คขวาตัวจริงทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับแค่พลาดไปนัดที่แล้วนัดเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ทาง B93 นะครับผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับชนะ2นะครับแพ้2แล้วก็เสมอ1นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านนะครับเสมอกับฮีเดรอดไป0-0ครับ สถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นทางโฮโบที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ 3 นัดและก็เสมอไป 1 เกมนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันมาเมื่อเดือนมีนาคมนะครับก็เป็นทางโฮโบรนะที่เปิดบ้านเสมอกับ B93 ไปที่1-1ครับโดยเรทเกมนี้นะครับผมเป็นทางโฮโบรเจ้าถิ่นนะครับที่ต่ออยู่ที่ราคา 0.5 ครับก็แน่นอนนะครับจากสถิติแล้วจากฟอร์มแล้วเนี่ยทางโฮโบเนี่ยเป็นต่อกว่าทุกอย่างด้วยนะครับบวกกับที่เพิ่งพลาดท่าในบ้านมานัดที่แล้วนะครับที่3-0เนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยเขาตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะครับที่จะนะครับคืนฟอร์มกลับมาให้ได้แล้วก็กู้ศรัทธาแฟนบอลของตัวเองคืนกลับมาให้ได้นะครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะครับที่โฮโบรจะคืนฟอร์มเก่งแล้วก็เก็บ 3 แต้มในบ้านได้อย่างแน่นอนครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้เนี่ยถือว่าเปิดมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับที่ราคา 3 เม็ดเลยนะครับผม ก็มองว่าจากทั้งเนี่ยในช่วงหลังๆที่แข่งมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมี เจ้าถิ่นนะครับมีเกมที่ยิงกันเกิน 3 เม็ดเนี่ย5 นัดหลังไม่มีเลยนะครับส่วนทาง B39 เนี่ยมีอยู่ 3 เกมนะครับที่ยิงกันถึงเกินถึง 3 ประตูขึ้นไปผมเลยมองว่าคู่นี้เนี่ยโอกาสยากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับโฮโบรเพิ่งแพ้แบบขาดลอยมาวันนี้น่าจะเล่นรัดกุมแล้วก็เน้นผลซะมากกว่านะครับคู่นี้ไม่แนะนำนะครับให้เล่นที่ราคาสูงนะครับแต่ว่าต่อได้เน้นๆที่ทางโฮโบรมาแน่นอนครับและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับผมไปที่นอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับจะเป็นทางนะครับเลวาเกอร์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอีเกอร์ซักนะครับก็ผลงานล่าสุดของทางเลวาเกอร์เนี่ยต้องบอกว่าโหไม่ดีเช่นกันนะครับ6เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เมจอร์แลนมา0-2ครับขณะที่ทางผู้มาเยือนนะครับอย่างเอเกอร์ซัสเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับชนะมา 3 นัดนะครับจาก 5 เกมหลังสุดแม้ว่าจะแพ้ไป 2 นัดก็ตามนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะมอสมาได้3-2นะครับส่วนถ้าวัดแค่ผลงานเกมเยือนเนี่ยต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับขณะที่ผลงานการเจอกันครับคู่นี้เนี่ยโอ้โหอิงกับเมื่อกี้เลยนะครับ5เกมหลังสุดนะครับผมมีผลแพ้ชนะกันถึง4เกมนะครับแล้วก็เป็นทางเลวาเกอร์เนี่ยที่ชนะได้มากกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดมองเห็นไหมทางฝั่งเจ้าถิ่นจะไม่มีใครเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้เลยจาก5เกมหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยชนะได้ทั้ง4นัดเลยนะครับแล้วก็เสมอกันไปที่1เกมนะครับโดยเรทเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเลวันเจอร์เนี่ยที่เป็นต่ออยู่ที่ 0.25 นะครับก็เปิดมาค่อนข้างที่ราคาเบาบางเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอันดับเนี่ยของเลวาเกอร์เนี่ยรูดลงมาอยู่อันดับที่ 11 ของตารางแล้วผิดกับเอเกอร์ซุนนะครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 หัวตารางแล้วก็มีลุ้นเลื่อนชั้นอยู่ด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยทางฝั่งทีมเยือนนะดูดีกว่าแน่นอนนะครับผมมองว่ายังไงก็ไม่น่าแพ้แล้วก็จากสถิติในการที่บอกมาครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าถิ่นไม่เคยมีฝ่ายไหนที่เก็บชัยชนะได้เลยนะครับวันนี้ผมมองไปข้างเอเกอร์ซุนนะครับ 100% เต็มนะเชื่อว่ายังไงก็ไม่น่าแพ้กลับไปมีอย่างน้อย1แต้มแน่นอนครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 3.25 นะครับก็บอกเลยว่าถ้าเกิดมองจากสถิติในช่วง 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยยิงเยอะเกือบทุกนัดนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยก็แม้จะไม่ชนะแต่พวกเขาก็ยิงได้นะครับ3จาก 5 นัดผมก็เลยมองว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำประตูกันได้เยอะนะครับวันนี้วางได้นะครับอยู่รองเน้นๆแล้วก็วางสูงที่ 3.25 ไม่ผิดหวังแน่นอนครับและนี่ก็คือบทสรุปของทั้ง 7 คู่เน้นๆ 7 คู่เด็ดๆของจารย์แปงในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมก็นะครับชอบก็ตามนะครับขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับขอนิดนึงแล้วกันนะครับฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือใครที่อยากจะร่วมทีมกันก็สามารถแอดเข้ามาได้นะครับที่ @kkg888 ครับวันนี้ไงขอตัวก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ